สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดก็มีความคืบหน้าจากกองถ่ายซีรีส์เรื่องเหนือสมรภูมิ ที่ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำกันอย่างสุดกำลังเลย เพื่อไม่ให้แฟนๆต้องรอคอยกันนาน แล้วก็มีคลิปหลุดนะครับ มีภาพหลุดจากกองถ่าย ระหว่างคู่พระคู่นางก็คือเฉิงเหล่ยและก็โจเย่เนี่ยออกมาให้ชมกัน ผมก็เลยเก็บเอาภาพถ่าย เก็บเอาคลิปวิดีโอโมเมนต์น่ารักๆนะครับของทั้งคู่เนี่ยมาฝากกันด้วย ซีรีส์เรื่องเหนือสมรภูมิหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Legend of Female General เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเดียวกันนะ ของนักเขียนก็คือเชียนซานฉาเคอร์นะครับ ก็กล่าวถึงเหอเยี่ยนแม่ทัพหญิงผู้เก่งกาจนะ แต่ว่านางเนี่ยกลับถูกหักหลังจากครอบครัวแล้วก็พี่ชายแท้ๆของตัวเอง ถูกปล้นเกียรติภูมินะครับ ถูกวางยาพิษจนตาบอด สุดท้ายก็ต้องจมน้ำตายขณะอุ้มท้อง แต่ว่าดวงวิญญาณของนางเนี่ยกลับไปเกิดใหม่ในร่างของหญิงสาวยากจนคนหนึ่งนะที่ชื่อเดียวกับตัวเองแล้วนางก็เลยกลับเข้ามาสมัครเป็นทหารอีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้ของนางก็เพื่อที่จะแก้แค้นนะครับ แล้วก็ทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของนางกลับคืนมา เรื่องราวเริ่มต้นก็ได้กล่าวถึงเหอหลูเฟย บุตรชายคนเดียวของตระกูลเหอนะครับ ที่เกิดมาไม่แข็งแรง แล้วก็ หมอเนี่ยทำนายว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสามปี ตระกูลเหอที่เริ่มตกต่ำเนี่ย ถ้าหากขาดบุตรชายสืบทอดเนี่ยก็จะถูกริบบรรดาศักดิ์ แน่นอนว่าตระกูลจะต้องจบสิ้น จึงแอบส่งบุตรชายเนี่ยไปรักษาตัวที่บ้านนอก แล้วก็ให้บุตรสาวคนโตเนี่ยของอนุภรรยาก็คือเหอเยี่ยนเนี่ยแหละปลอมตัวเป็นพี่ชาย แล้วก็สวมหน้ากากเนี่ยปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลา เหอเยี่ยนก็เข้าโรงเรียนของผู้ชายทั่วไปนะครับในสำนักบัณฑิต แล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลยเพราะว่าเหอเยี่ยนเนี่ยเป็นเจ้าของตำแหน่งบ๊วยตลอดกาลนะ ก็คือนางขยันแทบตายเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็คือ ได้ได้ที่โหล่อะแต่ว่าด้วยความเซ่อซ่าแล้วก็น่ารักของนางเนี่ยก็เลยได้รับความช่วยเหลือจากเซียวเจีย เซียวเจียก็เป็นบุตรชายคนรองของตระกูลแม่ทัพ เซียวเจียเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหตรงข้ามกับเหอเยี่ยนเลย ถือว่าเป็นลูกรักของพระเจ้าเลย เกิดมาเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างทั้งหล่อรวยฉลาด หลับทุกวิชายังคว้าที่หนึ่งตลอด คือ perfect ไปทุกอย่างเลยครับ ต่อมาเหอเยี่ยนในวัยสิบห้าปีเนี่ยก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะกับทางบ้าน นางก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็มาสมัครเป็นทหารในกองทัพ ระหว่างนั้นนางก็ฝึกฝนนะครับ ผ่านความยากลำบาก แล้วก็พยายามไต่เต้า ขึ้นมาในตำแหน่งที่ใหญ่โตในสุดท้ายก็ สามารถเอาชนะศึกใหญ่ได้ แล้วก็ได้รับการพระราชทานบำเหน็จนะครับ เป็นแม่ทัพเฟยหง แต่ว่า เหอหลูเฟยครับ พี่ชายของนางที่ป่วยอยู่เนี่ยหายป่วยกลับมา แล้วก็เข้ามานะครับ สวมรอยรับตำแหน่งแทนนางเลย เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่นางสร้างขึ้นมาเนี่ยไปจนหมด ส่วนตัวเหอเยี่ยนเองก็ถูกจับแต่งงานกับสี่สี่เจอเหิงนะครับ แต่ว่าพอแต่งได้สามเดือนเนี่ยเหอเยี่ยนก็ป่วย แล้วก็ถูกวางยาพิษจนกลายเป็นคนตาบอด ทั้งสองตระกูลเนี่ยก็เหมือนก็รวมหัวกันอะกะว่าจะกำจัดนางเพื่อจะปกปิดความลับนะ แต่ว่าแค่ตาบอดเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะกำราบนางได้ จึงก็ได้วางยาพิษซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พานางเนี่ยไปทำร้ายร่างกายนะครับ จับจิกกดน้ำจนขาดใจตาย แล้วก็กลบเกลื่อนว่าเป็นอุบัติเหตุ เหอเยี่ยนก็ฟื้นขึ้นมาในร่างของ หญิงสาวนามว่าเหอเยี่ยนอีกคนหนึ่งที่หญิงสาวคนนี้เนี่ยอยู่ในครอบครัวยากจนแล้วก็มีอายุเพียงสิบหกปีพ่อก็เป็นนายกองเหอเยี่ยนคนนี้ก็ผิดหวังในความรักนะครับก็เลยตรอมใจตายก็เปิดโอกาสให้เหอเยี่ยน เข้ามาสิงร่างนะครับ พอนางเข้ามาเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวทำมาหากินแล้วก็ช่วยน้องชายแต่ก็มีเหตุนะครับทำให้ต้องหนีคดีแล้วก็มาสมัครเป็นทหารใหม่ภายใต้สังกัดของเซียวเจียครับอ่าเซียวเจียเพื่อนรักที่สมัยที่เรียนด้วยกันนะครับตอนนี้กลายเป็นแม่ทัพฟงอินผู้เลื่องชื่อไปทั่วแผ่นดินแล้วเหอเยี่ยนกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับนับหนึ่งใหม่เลยไต่เต้ากันใหม่แต่ว่าการมาครั้งนี้ต้องการที่จะกลับไปล้างแค้นนะครับครอบครัวตัวแสบที่ทำไว้กับนางนะทั้งครอบครัวตัวเองนะทั้งครอบครัวสามีใครสนใจก็ให้หาเรื่องนี้อ่านกันได้นะครับมีแปลเป็นไทยแล้วด้วยความยาวก็ประมาณแปดเล่มจบโอเคครับวันนี้ผมก็เอาข่าวสารมาฝากนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องย่อนิดหน่อยละกันท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ